ขวดของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งดีมากๆ เราก็อยากจะแนะนำนะคะ เป็น Bonding Oil เป็น สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ StarUKStarTV นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Product ที่ทำให้ผมสวยแล้วก็ผมไม่เสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำสีหลังทำสีระหว่างทำสีนะคะ แต่ว่า Product ที่จะเอามาแนะนำวันนี้นะคะ มี 2 ตัวนะคะ ใช้หลังทำสีนะคะ เป็น Product ที่บำรุงสำหรับใครที่ชอบทำสีผมเยอะๆ แล้วก็ไม่อยากให้ผมเสียนะคะ Star มีตัวนี้เลยค่ะมาแนะนำนะคะ จริงๆมี 2 ตัวนะคะ ก็คือ Olaplex นะคะ Bonding Oil ตัวนี้นะคะ เป็น Olaplex เป็น Oil ของ Olaplex ซึ่งเป็น number 7 นะคะ เป็น Olaplex จริงๆ แล้วเขามีตั้งแต่เลขเป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 0 จนถึงตัวที่ 8 นะคะ แต่วันนี้จะมาแนะนำเป็นตัว Treatment Oil นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่บำรุงเส้นผมนะคะ Boost and Shine ทำให้ผมเงานะคะ แล้วก็ทำให้ผมแข็งแรง Repair All Hair Type ใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะเปิดให้ดูด้านในนะคะ เขาก็เป็นขวดที่ ประมาณนี้นะคะ ขวดของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งดีมากๆ เราก็อยากจะแนะนำนะคะ เป็น Bonding Oil เป็น บำรุงโครงสร้างของเส้นผมนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะที่หลายๆคนควรที่จะต้องใช้นะคะสำหรับโดยเฉพาะคนที่ทำสีผมประจำนะคะ แล้วก็คนที่ชอบฟอกสีผมอะไรแบบนี้นะคะสตาร์ก็อยากจะแนะนำตัวนี้ด้วย number 8 นะคะ ก็คือตัวที่ 8 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Bond Instant Moisture Mask นะคะ เป็น Hair Mask ใส่นิดเดียวมันจะข้นมากๆ เราไม่ต้องล้างออกนะคะ เป็นตัวบำรุงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เพิ่มความเงาให้กับเส้นผมของเราด้วยนะคะ ซึ่งชอบมากๆ แล้วก็อยากตัวนี้เพิ่งจะออกมา แล้วก็บอกยะได้คำเดียวว่าเลิศค่ะ ดีมากๆสำหรับสาวกคนที่ชอบทำสีผม แล้วชอบฟอกผมชอบกัดสีผมนะคะสตาร์ก็ไม่รู้ว่ามันพรุนแค่ไหนมันอะไรยังไง แต่ตัวนี้เอาอยู่นะคะ ลองไปตำมาดูกันได้นะคะตำมาใช้กันมาลองกันนะคะ เพราะว่าสตาร์ใช้แล้วสตาร์รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work นะคะ ปกติ Olaplex ของเขาเกือบทุกตัวคือบางคนก็ใช้ 4-5 ก็คือแชมพูกับครีมนวด ตัวที่ 3 ก็คือเป็นตัว treatment ที่สามารถทำได้เองจากที่บ้าน ส่วนตัวที่ 1 ก็คือตัวที่ผสมใน ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราทำเคมีนะคะ จะเป็นตัว ทำสีผงฟอก หรือว่าจะเป็น ดัดผมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวที่ 1 ได้ ตัวที่ 2 ก็บำรุงหลังจากนั้นนะคะ แต่ทีนี้เป็นตัว Home Treatment ก็คือ 3 4 5 6 7 8 นะคะ ตัวที่ 6 ก็จะเป็นตัว Moisture ที่ เป็นบำรุงเหมือนกันนะคะ เป็นโพสเป็นบำรุงเหมือนกัน โอเค นี่คือ 2 ตัวนี้วันนี้นะคะ ที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือ Olaplex Oil แล้วก็ Olaplex Moisture Mask นะคะ สิ่งที่ คนที่ชอบทำสีผมนะคะสไตล์จะเอามาแนะนำ2ตัวนี้เลยค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองไปหาซื้อใช้ดูได้นะคะ ราคามันสูงแต่ว่าคุณภาพมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ โอเค ไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ